สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำคลิปแนะนำนะครับ เช่ายังไงให้ถูกวิธีนะครับ อันนี้มาเป็นความรู้กันนะครับ เลทแต่ละเส้นนะครับ จะมีขนาดต่างกันนะครับ อันนี้นะครับ เส้นล่างคือน้ำหนักหนึ่งบาท เส้นสองคือน้ำหนักสองบาท เส้นที่สามคือน้ำหนักสามบาท เส้นที่สี่คือน้ำหนักนะครับสี่บาทนะครับ เส้นแรกนะครับทำไว้สำหรับให้เด็กใส่นะครับ ความยาวส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณสิบห้าซมนะครับ หรือสิบสี่ซมนะครับ และเส้นที่สองน้ำหนักสองบาทนะครับ ความยาวอยู่ที่ประมาณนะครับ สิบห้าถึงสิบหกซมนะครับ เหมาะกับผู้หญิงนะครับ คนโตนะครับสำหรับ ผู้ชายนะครับ ถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้ต้องเป็นผู้ชายที่ข้อมือเล็กนะครับ ข้อมือเล็กแขนเล็กนะครับ เป็นคนกระดูกเล็กนะครับ ถึงใส่ได้นะครับ ส่วนใหญ่คือสองบาทเหมาะกับผู้หญิงโตนะครับ และสามบาทคือเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับผู้ชายนะครับ แล้วก็ผู้หญิงอ้วนนะครับ ผู้หญิงอ้วนแขนใหญ่ก็คือ ก็ต้องใส่ประมาณสามบาทนะครับ เพราะความยาวอยู่ที่ประมาณสิบหกถึงสิบเจ็ดนะครับ นี้นะครับเป็นน้ำหนักสามบาท ส่วนสี่บาทนะครับ เหมาะกับผู้ชายนะครับ วัยปกตินะครับ แขนใหญ่ นะครับ ก็คือเลทนะครับเขาจะทำมาแยกไว้ขนาดชัดเจนนะครับ คือเช่าบูชายังไงให้ถูกวิธีแล้วก็ไม่ต้อง ไปเสียตังค์ต้องไปเช่าใหม่นะครับ เนี่ยประมาณนี้แหละครับหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทนะครับ จะแยกแยะไว้ว่า วัยไหนควรใส่ขนาดเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องดูด้วยครับว่าหุ่นคุณน่ะหุ่นอ้วนหรือคนผอมนะครับ บางทีคนอ้วนนะครับ จะมาใส่เลทสองบาทนะครับ ใส่เลทหนึ่งบาทใส่ไม่ได้ครับ คุณต้องดูหุ่นคุณก่อนนะครับ เพราะว่าหุ่นคุณไม่ปกตินะครับ เนี่ยอย่างนี้นะครับ ประมาณคร่าวๆนะครับ เลท สมัยก่อนนะครับ ตั้งแต่ปีพศ หกสิบขึ้นไปหกสิบคือตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบขึ้นไปนะ ส่วนใหญ่จะทำออกมาแต่เลทขนาดนะครับสองบาทกับสี่บาทนะครับ ตั้งแต่รุ่นแรกเลยที่สร้างวัตถุมงคลหลวงพ่อรวยมานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณ สองบาทกับสี่บาทนะครับสองบาทคือจะทำไว้สำหรับนะครับ ผู้ชายไอ้ผู้หญิงนะ และสี่บาทจะทำไว้สำหรับผู้ชายนะครับ แล้วก็มาช่วงหลังนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ จะมีขนาดเลทหนึ่งบาทกับสามบาทเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือจะทำขนาดออกมา หลายขนาดนะครับ เพื่อที่ แต่ละคนคือจะได้เลือกหาใส่กันได้นะครับ ปัจจุบันนะครับเลทหลวงพ่อรวยจะทำขนาดหนึ่งบาทสองบาทสามบาทสี่บาทนะครับ และแปดบาทนะครับ แปดบาทคือจะใหญ่มากนะครับ แต่ผมไม่มีนะครับ อันนี้คือเป็นข้อแนะนำนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ก็คือ ฝาก กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ถ้าคลิปนี้คือ จะทำมาเพื่อแนะนำนะครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม